สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการใช้ RE SKIN นะคะ ก่อนที่เราจะ แต่งหน้าออกจากบ้านไปทำงานนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทาครีมกันแดดแล้วนะคะ สิ่งที่ผู้หญิงส่วนใหญ่เป็นปัญหาตอนเช้าๆเนี่ยก็คือ ตาบวมเห็นไหมคะ จะใช้ยังไงบ้างนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเบนก็จะไม่ได้ใช้รองพื้นนะคะ เพราะว่าเราเองไม่ได้มีปัญหาที่จะต้องปกปิดผิวหรืออะไร หรือว่าเราเองก็ไม่ได้จะต้องแต่งหน้าหนานะคะ ก็วิธีการใช้เนี่ยก็คือเดี๋ยวเบนจะใช้ให้เห็นเลยนะคะ ว่าระหว่างข้างที่ใช้ RE SKIN กับข้างที่ไม่ใช้เนี่ยการยกกระชับของถุงใต้ตาที่แบบตอนเช้ามันบวมอย่างเงี้ยค่ะ มันจะหายไปวิธีการใช้ก็คือเราใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ลงไปก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ RE SKIN นะคะ RE SKIN ก็คือตัวนี้บีบเป็นเม็ดๆอย่างนี้ก่อน บีบลงไปตรงนี้เลย ตรงช่องที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรตรงที่เราจะต้องเกลี่ยคอนซีลเลอร์นะคะ ข้างนี้ใช้นะคะ ข้างนี้ไม่ได้ใช้นะคะ ปกติเวลาเราเกลี่ยคอนซีลเลอร์เราก็เกลี่ยแบบนี้อยู่แล้วเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเห็นนะคะขนาดใช้คอนซีลเลอร์ปิดไปแล้วนะคะ เรายังเห็นตัวถุงใต้ตาอยู่นะคะ แต่ว่าที่เดี๋ยวเรามาเกลี่ยอีกข้างหนึ่งค่ะ ก็คือข้างนี้จะมี RE SKIN นะคะ เราก็เกลี่ยไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ สังเกตได้เลยว่ามันไม่ได้เป็นคราบเป็นอะไรเลยนะคะ เวลา RE SKIN จะเซ็ตตัวทำงานนะคะ ก็คือจะใช้เวลาเนี่ยประมาณ 3 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาจับเวลากัน เดี๋ยวเราเริ่มจับเวลากันเลยค่ะ ข้างนี้ใช้นะคะ ข้างนี้ไม่ใช้ อีกข้างหนึ่งยังมีความบวมอยู่นะคะ แต่ว่าอีกข้างที่ใช้ RE SKIN เนี่ยเริ่มหายไปแล้วนะคะ โอเค 3 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็แต่งหน้าได้เลยนะคะ พอทาแป้งลงไปเนี่ยไม่เป็นคราบละ แล้วก็ข้างที่ไม่ได้ใช้ RE SKIN นะคะ สังเกตได้เลยว่า มันจะดูแบบบวมกว่านิดนึง ดูนะคะ ข้างที่ทา ข้างที่ไม่ทา โอเคสำหรับวันนี้ก็แต่งหน้าเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับการใช้ RE SKIN นะคะ ในการบำรุงผิวรอบดวงตานะคะ ก่อนแต่งหน้านะคะ ยังไงก็อย่าลืมตัวนี้ทุกวันนะคะ เพื่อดวงตาสวยๆผิวรอบดวงตาสวยๆนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าผิวรอบดวงตาสวยนะคะ แต่งหน้าก็เรียบเนียนนะคะ ริ้วรอยก็จะหายไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ